แกงเห็ดห้าเหมาะๆว่ะ อืม หอมขนาด มันตึงลำแต่ต่อไปมันหอมหอม นี่ อันนี้ก็จะมาเอายอดบะขาม เก็บได้ตามในรั้วบ้านนี่เลยนะเจ้า เพราะว่าปลูกไว้เนาะ เห็ดนี่ซื้อมาแต่ไหนแม่หมดนี่
สองร้อยสามสิบ
ดู กิโลหนึ่งกะ
กิโล
วางนี่กิโลสองร้อยปลายเจ้า
กิโลสองร้อยปลาย
สองร้อยสามสิบนะหมดนี่นะ กิโลหนึ่งพอดีอะสวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วแหมละเจ้า วันนี้แม่เปิ้นจะแกงเห็ดห้าเจ้า หรือว่าเห็ดตับเต่าเนาะ เฮาก็จะแกงแบบเมืองๆสูตรทางเหนือนะเจ้า ก็จะใส่ใบมะเม่าใบมะขามเนาะ จะออกรสส้มๆหน่อยนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเจ้า นี่เจ้า อีแม่เปิ้นก็จะมาเก็บยอดมะขามเจ้า นี่ อันนี้ก็จะมาเอายอดมะขาม เก็บได้ตามในรั้วบ้านนี่เลยนะเจ้า เพราะว่าปลูกไว้เนาะ เฮาก็จะแกงเห็ดห้าลำๆนะวันนี้ แกงเห็ด อันนี้มันจะออกส้มๆเลยนะเจ้า ใส่ยอดมะขามเนาะ ใบมะเม่ามันก็ออกรสส้มได้ไหมเลย
อืมนี่ละ
นี่เราเนี่ยใบมะเม่าอ่ะ
เก็บมาแล้ว
เก็บมาแล้ว
แกงบ้านมันแกงหวาน
ใส่จะไคร้ลงไปเลยเจ้า อันนี้เราจะตำพริกเครื่องแกง แกงเห็ดห้านั่นนะเจ้านี่
หอมขาวหอมแดง
แล้วก็ใส่หอมขาวหอมแดงลงไปเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า ใส่พริกแห้งลงไปเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้า อีแม่เปิ้นได้ใส่น้ำหมอกคลุกคลิกไว้หน่อยนึงเนาะ นี่
เดี๋ยวมาก็ใส่
เสร็จแล้วเขาก็อันจะมาตักพริกเจ้า ตักพริกแกงแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อเลย เทน้ำล้างโคกลงไปเลยเจ้า เสร็จแล้วก็เทน้ำลงไปแหมเจ้า นี่ เสร็จแล้วก็เอาตั้งเตาเลยเจ้า เปิดแก๊สล่าไว้เลย นี่ก็วัตถุดิบหลักของเฮาเจ้า เห็ดห้าเนาะ ตั้งเหนือเปิ้นฮ้องเห็ดห้าเจ้า คนไทยเปิ้นก็จะฮ้องเห็ดตับเต่าเนาะ เจ้า เฮาก็จะเอาดอกน้อยอีมาผ่าเป็นซีกเป็นซีกอีเจ้า ตัดให้น้อยเนาะ เนี่ย หมอกกำใบใหญ่นะเจ้า หมอกพอดีคำลำๆนี่เนาะ เห็ดนี่ซื้อมาแต่ไหนแม่หมดนี่
สองร้อยสามสิบ
ดู กิโลหนึ่งกะ
กิโล
วางนี่กิโลสองร้อยปลายเจ้า
กิโลสองร้อยปลาย
สองร้อยสามสิบนะหมดนี่นะ กิโลหนึ่งพอดีอะ เห็ดนี่เวลาเราแกงมันจะออกรสเปรี้ยวๆล้ำเนาะเจ้านี่นะ เราต้องล้างหมดๆเน้อ มันขี้ดินนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เราต้องล้างนักๆหน่อยหลายๆน้ำหน่อยเจ้า เพราะว่ามันจะเป็นขี้ดินเนาะ บ่อั้นเวลาเราเคี่ยวมันจะเป็นหัดเนาะ
มีดปอกตีน
มีดปอกตีนมันเหี่ยว นี่เจ้าน้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่เห็ดมาเลยเจ้า นี่ หลังจากเราตัดเห็ดเรียบร้อยน้ำแกงเดือดพอดีเนาะ โซะลงมาเลยนี่ อืม หอมมาแล้วเนอะนี่นะ พริกแกงหอม
อืม สุดยอดแกงเห็ดห้า
ใส่น้ำปลาห้าต้มสุกลงไปเจ้า ตามด้วยยอดมะขามกับใบ
ยอดบะเมา
มะเม่าเจ้า พอใกล้สุกแล้วจะเป็นสีส้มๆนี่เนาะ
อืม
อืม แกงเห็ดห้าหม้อๆเจ้าหอมสอดเลยเจ้านี่ดู อื้อหือ เหมาะขนาดเน้อมาตอนนี้นะดู
มีประกำ เติมผงชูรส
นี่เจ้าเริ่มสุกละ อีแม่เปิ้นก็จะเติมชูรสลงไปเจ้า กลนกลนกลนแล้วเราก็จะจิ้มเนาะเจ้า อืม สีส้มๆแดงๆหอมมาเลยนะ หอมความส้ม <laughs> หอมความล้ำ มันได้กินนี่มันตึงน้ำลายปุเลยนะนี่ ชอบชอบแกงเห็ดออกรสส้มนี่นะ ดู เห็นไหม น้ำลายไหล หอม
รับละ
นะลำละ
ได้จิ้มแต่น่ะ
เออ
ไม่ได้เติมน้ำตาล
ก็มันหอมแล้วนะซาบกินมันตึงวันลำแล้วนะเนาะ อืม นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยละ
แกงเห็ดห้าเมาะๆเนาะในตอนนี้น่ะ
ตักใส่ถ้วยแล้วเนาะ แกงเห็ดห้าเมาะๆว่ะ อืม หอมขนาด มันตึงลำแต่ต่อไปมันหอมหอม มันหอมมาอย่างพูดไปกันในมดพริกแกง นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงเห็ดห้าหอมๆลำๆเนาะ ควันกุนๆฮ้อนๆเลยเจ้านี่ หรือว่าแกงเห็ดตับเต่านะเจ้า ดู หน้าตาน่ากินขนาดเน้อ